สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาต่อกันในเรื่องของการคูณทศนิยมนะคะ การคูณกับการหารครูจะรวบเลยนะ เพราะว่าหลักหลักการมันใกล้ๆกันนะคะ ก็เลยจะสอนรวบในชั่วโมงนี้เลยนะคะ การคูณทศนิยมนะคะ มีวิธีทำคือให้คิดว่าตัวตั้งกับตัวคูณนะคะ ไม่ใช่ทศนิยมเนาะ เสร็จแล้วนำตัวเลขที่ได้อะมาคูณกันนะคะ ตามปกติเลย เสร็จแล้วให้กลับไปนับ ตำแหน่งของทศนิยมของทั้งทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวคูณนะคะ เสร็จแล้วนำตัว ตำแหน่งทศนิยมนั้นมาบวกกันนะคะ ตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งของผลลัพธ์ที่เราหานะคะ แล้วก็ไปจัดตัวเลขที่เราบวกกันได้นะคะ แล้วก็ใส่ตำแหน่งที่เราต้องการหากันไปนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองดูตัวอย่างเพื่อที่จะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ จงหาผลคูณของ ห้าจุดสอง คูณกับ สองจุดสี่ นะคะอ่ะวิธีทำนะคะ ห้าจุดสอง คูณ สองจุดสี่ เนาะ เราให้คิดเป็นตัวเลขเฉยๆ ก็คือ ห้าสิบสอง กับ ยี่สิบสี่ นั่นเอง ห้าสิบสอง กับ ยี่สิบสี่ คูณกันได้เท่าไหร่ นักเรียนก็ไปตั้งคูณ ตั้งคูณได้ไหม อ่า ไปตั้งคูณนะคะ ห้าสิบสอง อ๋อ ขอโทษทีค่ะ เดี๋ยวใช้หมึกน้ำเงินดีกว่า อ่ะ ก็คือไปตั้งคูณนะคะ ห้าสิบสอง คูณกับ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ สี่ สอง เป็น แปด สี่ ห้า เป็น ยี่สิบ นะคะ อ่ะ ใส่ ศูนย์ สอง สอง เป็น สี่ นะคะ ห้า สอง เป็น สิบ นะคะ แล้วก็เอามาบวกกัน ได้ อ่ะ ก็บวกกัน ได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด นะคะ ก็ได้มาแบบนี้เนาะเสร็จแล้ว ให้เราดูโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าง ห้าจุดสอง หลังจุดมีหนึ่งตำแหน่งนะคะ สองจุดสี่ หลังจุดก็มีหนึ่งตำแหน่งนะคะ เขาให้เอาจำนวนตำแหน่งมาบวกกันนะคะ เป็นสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบเราจะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราย้อนกลับไปดูที่โจทย์เราก็คือ หนึ่ง สอง สี่ แปด นะคะ ให้เริ่มจุดไว้ข้างหลัง นี่นะคะ ให้เริ่มจุดไว้ข้างหลังนะคะ เพราะว่าเลขต่างๆ เลขโดดต่างๆนะจะมีจุดอยู่นะคะ คือจุดศูนย์ ศูนย์ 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 แต่เขาไม่นิยมเขียน เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มจุดข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า รวมกันแล้วต้องได้สองตำแหน่ง อ่ะ ก็ อ่ะ โอ้โหมันมันรันไป อ่ะนะคะ ก็ไปหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็สองตำแหน่ง อย่างนี้นะคะ ก็คือเลื่อนไป เลื่อนจากจุดข้างหลังสุดนะคะ ไปหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ไปสองตำแหน่งแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบก็คือ สิ สองจุดสี่แปด นะคะ สิบสองจุดสี่แปด นี่คือคำตอบนะคะ อ่ะ อ่ะดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สองจุดศูนย์สองหนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดสามห้า นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เราคิดว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขธรรมดานะคะ ที่ไม่มีจุด ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ อย่าง ศูนย์จุดสามห้า นะคะ มันก็คือ ศูนย์ จุด อ่ะ ก็คือ ศูนย์จุดสามห้า แบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัวเลขปกติของเรา ศูนย์ข้างหน้าก็จะไม่ไม่มีความหมายนะคะ ก็จะเหลือแค่เลข สามสิบห้า ก็เป็น สามสิบห้า ก็เอา สองพันยี่สิบเอ็ด คูณกับ สามสิบห้า นะคะ ไปคูณกันในเศษกระดาษนะคะ เสร็จแล้วคำตอบที่ได้คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะคะอ่ะเสร็จแล้วนักเรียนก็ดูโจทย์นะคะ ตัวตั้งนะคะก็หลังจุดมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัว ก็คือมีสามตำแหน่งนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะมีหนึ่งตัวสองตัว ก็เป็นสองตำแหน่ง เสร็จแล้วก็จับจำนวนมาบวกกันนะคะ เป็นห้าตำแหน่ง อ่าห้าตำแหน่งนะคะ คราวนี้จากที่เราคูณกันแล้ว เราคูณกันได้เจ็ดหมื่นกว่านะคะ เราจะต้องมาหาตำแหน่งให้มันเหมือนเดิมค่ะ เอาศูนย์ไว้ข้างหลังสุดนะคะ เสร็จแล้วก็ขยับไปห้าตำแหน่งนะคะ ก็หนึ่งอ่ะสองสามสี่นะคะ แล้วก็ห้าแสดงว่าจุดต้องอยู่ข้างหน้าสุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจุดอยู่หน้าสุดให้นักเรียนเติมศูนย์เข้าไปอีกหนึ่งตัว จะได้สวยๆนะคะคำตอบที่ได้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามห้า นะคะ ก็จะได้ตามที่โจทย์ต้องการนะคะอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ จงหาผลคูณของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งดูแล้วมัน มันทำไมเลขเยอะจัง ทศนิยมเยอะจัง แต่ความจริงมันง่ายมากเลยนะคะ มันคือเลขสองกับเลขหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าครูบอกแล้วว่าถ้าเรามาแปลงเป็นเลขปกติโดยที่ไม่มีจุด มันคือแบบนี้ อ่า ซึ่งศูนย์อยู่ข้างหน้าไม่มีความหมายค่ะ ก็จากนั้นก็จะกลายเป็นเลขสองคูณกับเลขหนึ่ง ซึ่งสองคูณหนึ่งเท่ากับสองนะคะ อ่า เสร็จแล้วคราวนี้มันได้สองก็จริงเนาะ แต่ว่าตำแหน่งเราต้องดูตำแหน่งก่อนนะคะ ตัวตั้งข้างหลังมีสามตำแหน่งนะคะ ตัวคูณข้างหลังมีสองตำแหน่ง ซึ่งบวกกันแล้วได้ห้าตำแหน่งนะคะ แต่ว่านักเรียนย้อนกลับไปดูว่าผลลัพธ์เรามันมีแค่ตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันเป็นห้าตำแหน่ง เพราะฉะนั้นใส่จุดค่ะ เลื่อนไปหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งตำแหน่ง ใส่ศูนย์อ่ะเลื่อนไปอีกหนึ่งครั้ง ใส่ศูนย์เป็นสองตำแหน่งนะ เลื่อนไปอีกหนึ่งครั้งเป็นสามตำแหน่งนะคะ ใส่ศูนย์เลื่อนไปอีกหนึ่งครั้งเป็นสี่ตำแหน่งนะคะ ใส่ศูนย์ก็เลื่อนไปอีกหนึ่งครั้งให้ครบห้าตำแหน่งอย่างที่โจทย์ต้องการนะคะ แล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ ก็ดูง่ายๆว่าข้างหลังจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตำแหน่งอย่างนี้นะคะ ก็ตอบได้ว่าไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ อ่ะอันนี้พลาดเลขไป นะคะ ตัวนี้เนาะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้ตัวนี้อ่ะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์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 สอง นะคะ อ่ะคราวนี้หลักการคูณเอ่อเมื่อกี้เป็นการคูณทศนิยมธรรมดาที่ครู ทบทวนให้นะคะ แต่ว่าของเรานะคะเป็นการคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนเต็มด้วยนะคะ ก็คือถ้ามันเป็นจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวก มันจะได้เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบ จะได้จำนวนเต็มลบเอ่อเต็มบวกนะคะ ในขณะเดียวกันที่ถ้าจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มลบนะคะ จะได้จำนวนเต็มลบ แล้วก็ถ้าจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็จะได้จำนวนเต็มลบ ฟังงี้มึนปวดหัวไหมคะ อ่าถ้าฟังอย่างนี้ไม่เข้าใจนักเรียนจำง่ายๆก็คือ ถ้ามันเอ่อคูณจำนวนเหมือนกัน มันจะได้บวกเห็นไหมคะ อันนี้เป็นลบทั้งคู่ มันคูณกันจะได้บวก อันเนี้ยอ่าอันนี้เป็นบวกทั้งคู่คูณกันได้บวกนะคะ อันนี้เป็นลบทั้งคู่คูณกันได้บวกอ่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้ามัน เอ่อถ้ามันเป็นบวกอันนึงเป็นลบอันนึงคูณกันแล้วมันจะได้ลบนะคะ ก็คือถ้ามันคนละพวกมันจะคูณกันได้ลบ แต่ถ้ามันพวกเดียวกันมันจะได้บวกนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะคะ จงหาผลคูณของ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะอ่ะอันนี้เป็นบวกกับบวกทั้งคู่ อันนี้เป็นจำนวนบวก อันนี้ก็เป็นจำนวนบวก เพราะฉะนั้นคูณกันมาแล้วก็จะได้บวกนะคะ อ่ะก็คือเลขหนึ่งคูณกับเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าศูนย์อยู่ข้างหน้าหนึ่งคูณหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีที่นักเรียนจะเอาไปทำในใบงานนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่ะอันนี้หลังจุดมี หนึ่งตำแหน่ง อันนี้หลังจุดมี สองตำแหน่ง นะคะ เอามารวมกันเป็นสามตำแหน่ง อันนี้เราคูณกันแล้วได้เลขหนึ่งแค่ตัวเดียว ก็เหมือนเดิมค่ะ เราต้องทำให้มันมีสามตำแหน่งก็เป็นแบบนี้ นะคะ ก็หนึ่งสองสามตำแหน่ง ก็จะเป็นเอ่อศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอย่างนี้นะคะอ่ะ อ่าต่อไปเป็น จำนวนลบกับจำนวนลบนะคะ ลบ หนึ่งจุดห้า คูณกับลบ ศูนย์จุดสอง อ่ะเขาเป็นลบ เขาเป็นพวกเดียวกัน คูณกัน เขาก็จะได้เป็นลบ คำตอบข้อนี้ต้องเป็นลบนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพวกเดียวกัน เนาะ อ่ะ ก็นำตัวเลข หนึ่งจุดห้า คือเลขสิบห้านะคะ ศูนย์จุดสอง ก็คือเลขสอง อ่ะ ก็นำมาคูณกันปกติค่ะ สอง ห้า เป็นสิบ ก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ สอง หนึ่ง สอง ทดหนึ่งเป็นสามนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบก็เหมือนเดิมค่ะนักเรียน อ่าคำตอบที่เราได้คือสามสิบใช่ไหมแต่ว่าอันนี้หลังจุดมีหนึ่งตำแหน่งอันนี้หลังจุดมีหนึ่งตำแหน่งนะคะรวมกันเป็นสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นนักเรียนก็มันเป็นศูนย์กับสามใช่ไหมนักเรียนก็ต้องใส่จุดตรงนี้แล้วก็หนึ่งโอ้ขอโทษทีค่ะ หนึ่งแล้วก็สองแสดงว่านักเรียนต้องใส่จุดตรงนี้ อ่ะถ้านักเรียนใส่จุดตรงนี้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใส่ศูนย์เพิ่มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดสามศูนย์ อ่ะอ๋อ อ๋อขอโทษทีค่ะนักเรียนเขาเป็นพวกเดียวกันเขาคูณกันได้บวกโอ้โห พลาดแล้วค่ะ <laughs> คุณครูขอโทษนะคะอ่านี้ถ้าเขาเป็นพวกเดียวกันคูณกันจะได้บวกค่ะลืมไปว่าถ้าพวกเดียวกันคูณกันจะได้บวกเห็นไหมคะนักเรียนต้องสังเกตดีๆนะเพราะแค่บวกกับลบก็ทำให้ข้อนั้นผิดได้นะคะข้อนี้ก็ตอบเป็นบวก ศูนย์จุดสามศูนย์ นะคะ อ่ะต่อไปนะคะอีกตัวอย่างหนึ่ง ศูนย์จุดแปด คูณกับลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะซึ่งอันนี้เป็น ศูนย์จุดแปด เป็นบวกนะคะเพราะว่ามีเครื่องหมายลบเนาะ อ่ะศูนย์ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นลบ อ่า บวกอ่าบวกคูณกับลบนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะต้องเป็นติดลบเนาะเพราะว่าเขาคนละพวกกัน เขาจะต้องติดลบอ่าเพราะฉะนั้นก็ตั้งเลขเลยค่ะเลขแปดคูณกับเลขหนึ่งนะคะแปด หนึ่งเป็นแปดนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะอันนี้หนึ่งตำแหน่ง อ่ะตัวคูณก็มีหนึ่งตำแหน่ง บวกกันนะคะก็ได้สองตำแหน่งแต่ว่ามีเลขแปดเลขเดียวก็เหมือนเดิมค่ะใส่จุดข้างหลัง ใส่จุดข้างหลังนะคะก็หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง แสดงว่าต้องใส่จุดตรงนี้นะคะก็เติมศูนย์อีกตัวหนึ่ง อ่ะ แต่ว่าข้อนี้บอกแล้วว่า ต้องตอบเป็นลบนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ เครื่องหมายต่างกันคูณกันต้องได้ลบนะคะข้อนี้ตอบลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนทำนะคะใบงานการคูณทศนิยมนะคะมีทั้งหมด อุ้ยโทษทีค่ะมีทั้งหมดหกข้อนะคะเป็นการคูณทศนิยมเนาะตั้งแบบนี้นะคะแล้วก็คูณเลยนะคะ แต่ถ้าอย่างข้อหกก็ เอ่อแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็คูณสองฝั่งเอานะคะ อ่า อ่าอย่างข้อสองนะคะมันเป็นมันเป็นวงเล็บติดกันแบบนี้นะคะในทางคณิตศาสตร์ถ้าวงเล็บติดกันนะคะก็คือการคูณนะคะแล้วก็มีการแล้วก็มีแบบหนึ่งคือจุดอยู่ตรงกลางเลขนะคะแต่ว่ายังอาจจะยังไม่เห็นนะคะแต่นี้เราจะเห็นแล้วว่ามันมีวงเล็บที่ติดกันอย่างนี้ถือเป็นการคูณนะคะอ่ะครูจะไปต่อเรื่องการหารเลยนะคะซึ่งจะไม่เสียเวลาเนาะการหารทศนิยมนะคะก็จะมีหลักการก็คือให้สนใจเฉพาะตัวหารนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มนะคะโดยการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ เป็นการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวานะคะจนกว่าตัวหารจะเป็นจำนวนเต็มคือง่ายๆตัวหารเราจะไม่เป็นจุดทศนิยมนะคะ อ่ะแล้วตัวหารที่เลื่อนไปกี่จุดนะคะตัวตั้งก็ต้องเลื่อนไปด้วยนะคะมันก็คือการคูณเข้าด้วยจำนวนเดียวกันเนาะแต่ว่าอันนี้เราใช้คำว่าเลื่อนจุดไปเลยนะเพราะจะได้ง่ายๆนะคะเสร็จแล้วก็ทำการหารดังกล่าวนะคะหารปกติเลย อ่ะการหารทศนิยมอ่ะการเลื่อนจุดก่อนนะคะอันนี้ครูจะสอนการเลื่อนจุดให้ก่อนนะคะ อย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่สาม หารกับ หนึ่งจุดสี่สาม นะคะอ่ะนักเรียนสังเกตว่าตัวหารคือตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะ เดี๋ยวขอปากกาแดงหน่อยนะคะอ่ะตัวหารที่อยู่ข้างหลังมีจุดทศนิยมเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเนี้ยไม่เป็นจุดทศนิยมเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเลื่อนจุด ได้แบบนี้นะคะอ่ะตัวหารก็เลื่อนหนึ่งครั้ง เลื่อนสองครั้งไปอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะเลื่อนกี่ครั้ง เลื่อนสองครั้งนะคะ ก็หายไปนะคะเช่นกันค่ะไปดูที่ตัวตั้ง ตัวตั้งตัวนี้เราก็ต้องเลื่อนจุดเลื่อนจุดไปข้างหลังนะคะให้มันเท่ากับอันนี้อันนี้เลื่อนสองครั้งอันนี้ก็ต้องเลื่อนสองครั้งอ่ะเลื่อนหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนสองครั้งพอมันไม่มีตัวเลขอยู่ข้างหลังมันคือจุดศูนย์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 นะคะก็หายไปได้เลยนะคะ อ่ะอย่างอันนี้ ศูนย์จุดสองสองสี่ นะคะหารกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ อ่ะ คราวนี้ให้สนใจเฉพาะตัวหาร ตัวหารหรือว่าตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะอันนี้ หลังหลังจุดมีสองตัวเพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนไปสองครั้งเพื่อให้มันหายไปเนาะอย่างนี้นะคะเลื่อนไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนไปอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้จุดมันหายไปเพราะฉะนั้นอันนี้เลื่อนกี่ครั้งลูก สองครั้งนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ตัวตั้งก็ต้องเลื่อนสองครั้งเหมือนกัน อ่าขอโทษทีอันนี้เขาเลื่อนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ที่อยู่ข้างหน้าก็จะไม่มีความหมายเนาะก็จะหายไปนะคะอ่ะมาดูตรงตัวตั้งนะคะก็เลื่อนหนึ่งครั้งเลื่อนสองครั้งใช่ไหมคะแต่ว่าข้างหลังแล้วก็เลขจุดยังไม่หายไปนะเพราะว่าข้างหลังอันนี้เป็นเลขสี่เพราะฉะนั้นมันต้องมีจุดไว้นะคะอย่าไปหายไปนะไม่ได้นะคะแต่ว่าที่หายไปก็คือศูนย์ที่อยู่ข้างหน้าหายไปได้นะคะ อ่ะต่อไปเป็นหลักการหารนะคะหลักการหารเหมือนกับหลักการคูณเลยค่ะคือถ้าเขาเป็นพวกเดียวกันจะได้บวกนะคะแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนละพวกเขาจะได้ลบนะคะเหมือนเดิมเลยลูก อ่ะก็คือถ้าเขาเป็นเนี่ยถ้าเขาเป็นบวกหารกับบวกเขาจะได้บวกหรือว่าเขาเป็นลบหารกับลบเขาเป็นพวกเดียวกันเขาหารกันได้บวกนะคะอ่ะแต่ว่าอันล่างก็คือถ้าเกิดเขาเป็นบวกกับเป็นลบหรือว่าเป็นลบกับเป็นบวกเนี้ยเขาเป็นคนละพวกกันหารกันเขาก็จะได้ลบนะคะ อ่ะนักเรียนลองมาดูตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างที่นักเรียนจะต้องทำลงในใบงานนะคะ อ่ะจงหาผลหาร หกสิบสองจุดห้า หารกับ ศูนย์จุดห้า นะคะ อ่ะวิธีทำวิธีแรกคือเราต้องเปลี่ยนตัวหารหรือว่าตัวที่อยู่ข้างหลังไม่ให้มีจุดนะคะ อันนี้หลังจุดมีหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเลื่อน หนึ่งครั้งเพื่อให้มันหายไป นะคะ อ่า เลื่อนหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้มันหายไป อันนี้ก็ต้องตัวตั้งก็ต้องเลื่อนหนึ่งครั้งเพื่อให้มันหายไปด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหกร้อยยี่สิบห้าหารกับ อันนี้เลื่อนไปหนึ่งครั้งก็คือเลขห้าก็คือหกร้อยยี่สิบห้าหารกับห้านั่นเองนะคะ ก็ตั้งหารปกติเลยห้าอะไรได้หกหรือใกล้เคียงก็ห้าหนึ่งเป็นห้านะคะ ลบกันเหลือ หนึ่ง เสร็จแล้วดึงสองลงมานะคะ เสร็จแล้วห้าอะไรได้สิบสองใกล้เคียงก็คือห้า สองเป็นสิบนะคะ ลบกันก็เหลือ สองนะคะ เสร็จแล้วข้างหลังเหลือห้าอีกตัวหนึ่งก็ดึงห้าลงมาห้าอะไรได้ยี่สิบห้าก็ห้า ห้า ยี่สิบห้า หารปกติเหมือนที่เราหารเลยลูก ลบกันได้ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ เอ่อ หกสิบสองจุดห้า หาร ศูนย์จุดห้า ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ ตัวนี้เนาะคือคำตอบของเรา นี่นะคะ อ่า ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ลบ หนึ่งจุดห้า หารกับ สองจุดห้า นะคะ วิธีทำเหมือนเดิมเลยลูก เราต้องเลื่อนจุดก่อน เลื่อนจุดตัวข้างหลัง อ่ะ นักเรียนสังเกตว่านี้หลังจุดมีหนึ่งตำแหน่ง นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลื่อนไปแค่หนึ่งครั้ง หายไปใช่ไหม อันนี้ก็ต้องเลื่อนหนึ่งครั้งเหมือนกัน เพราะว่าตามอันนี้ อันนี้เลื่อนหนึ่ง ข้างหน้าก็ต้องเลื่อนหนึ่ง ถ้าอันนี้เลื่อนสอง ข้างหน้าก็ต้องเลื่อนสองนะคะ อันนี้เลื่อนหนึ่งนะคะ ข้างหน้าก็เลื่อนหนึ่งเหมือนกัน อ่ะ ก็หายไปเหมือนกัน เพราะว่าหมดแล้ว ก็จะได้เป็นลบสิบห้าหารกับยี่สิบห้านะคะ อ่า ลบยี่สิบห้าหารยี่สิบห้า อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวก หารกันคำตอบจะออกมาเป็นลบนะคะ อย่าลืมนะ อ่ะ เพราะว่าเขาคนละพวกกัน ออกมาก็เป็นลบนะคะ คราวนี้ก็ตั้งหารปกตินะคะ อ๋อ ได้ไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวครูสอนตั้งหารนะ ก็สิบห้านะคะ อุ้ย หารกับ ยี่สิบห้า นะคะ สิบห้าอะไรใกล้เคียง ยี่สิบห้า ก็สิบห้า หนึ่ง เออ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 ขอโทษดีค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลบก่อน ตั้งหารผิด นี่บางทีครูก็สับสนบ้าง <laughs> อ่ะวิธีตั้งหารอันนี้เป็นตัวตั้ง ก็เป็น หนึ่งจุดห้า อย่างนี้อ๋อเป็นไม่เป็นจุดแล้วด้วย นะคะชิบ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  อ่ะ ก็คือ สองจุดห้า คือตัวหารเนาะสิบห้า คือตัวตั้ง สิบห้า คือตัวตั้ง แล้วก็ยี่สิบห้า คือตัวหาร ต้องเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ลืมที่คอยจะเอาตัวมากเข้า ไม่ใช่การตั้งหารไม่ใช่เอาตัวมากเข้ามาอยู่ในเครื่องหมายหารนะคะ นักเรียนต้องดูว่าอะไรเป็นตัวตั้ง อย่างเนี้ย ตัวที่อยู่ข้างหน้าคือสิบห้าคือตัวตั้ง ต้องเอาไปอยู่ในเครื่องหมายหารนะคะ แล้วตัวยี่สิบห้าคือตัวหารต้องอยู่ข้างนอก คือตัวหารมันจะไปหารข้างในอย่างนี้นะคะ ยี่สิบห้าอะไรได้ห้าสิบห้าไม่มีนะคะ เพราะว่ายี่สิบห้า หนึ่งเป็นยี่สิบห้าก็ตอบศูนย์ใส่จุดตรงนี้นะคะ อุ้ยใส่จุดนะคะ แล้วก็ใส่จุดตรงนี้ด้วย แล้วก็เติมศูนย์อันนี้เป็นการหารปกติของเรา อ่ะ คราวนี้ก็เป็นยี่สิบห้าอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือยี่สิบห้า หก เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ลบกันก็ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดหก นะคะ แต่ว่าบอกแล้วว่าเนี้ยเป็นลบกับเป็นบวก เพราะฉะนั้นต้องตอบติดลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ ศูนย์จุดหก นะคะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ลบแปดสิบสี่ อ่า แปดจุดสี่ นะคะ หารกับลบ ศูนย์จุดสี่สอง บางครั้งเขาก็จะใส่วงเล็บมาทั้งคู่อย่างนี้นะคะ แต่บางครั้งถ้าเกิดเป็นตัวตั้งเขาก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนตั้งโจทย์ อ่ะ วิธีทำเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราต้องการให้ตัวหาร ตัวหารคือตัวที่อยู่ข้างหลัง ไม่มีจุดทศนิยม ก็ต้องเลื่อนไปหนึ่งครั้ง สองครั้ง ใช่ไหมคะ ให้จุดไปอยู่ตรงนี้แล้วหายไป ก็คือต้องเลื่อนสองครั้ง อ่า แต่ว่าตัวตั้งเรา มันมีหนึ่งตัว จะเลื่อนยังไง ก็เลื่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่ศูนย์ แล้วก็เลื่อนอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นเลื่อนสองครั้งเหมือนกันนะคะ จุดก็จะหายไป เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นแปดร้อยสี่สิบ ลบแปดร้อยสี่สิบนะคะ หารกับลบสี่สิบสองนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเป็นลบ กับเป็นลบหารกัน เครื่องหมายเหมือนกัน หารกันได้ บวก นี่ค่ะเป็นพวกเดียวกันหารกัน ข้อนี้ตอบบวกนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ไปตั้งหารปกติเลยค่ะ แปดร้อยสี่สิบ หารกับ สี่สิบสอง อุ้ย อ่ะ หารกับ สี่สิบสองนะคะ อ่า สี่สิบสอง อ่า ถ้าเกิดมันเป็นแม่สี่สิบสองนักเรียนจะทำยังไง บางคนยังไม่รู้นะคะ นักเรียนก็ไปตั้งแม่สูตรคูณในเฟซกระดาษเอาลูก อ่ะ สี่สิบสอง ตั้งเองเลย หนึ่งเป็น สี่สิบสอง สี่สิบสอง สอง เป็น เก้า สองตัวเนี้ยบวกกันก็เป็น แปดสิบสี่ สี่สิบสี่ สาม เก้า แปดสิบสี่อ่ะ ไปบวกกับ สี่สิบสอง ก็เป็น ร้อยยี่สิบหก นะคะ ก็คือ สี่บวกสองได้หก แปดบวกสี่ได้สิบสอง อย่างนี้เนาะ อ่ะ เพราะว่าถ้าเข้าห้องสอบนักเรียนไม่มีเครื่องคิดเลขนักเรียนก็ต้องตั้งแม่สูตรคูณเอาเองนะคะ อ่ะ สี่สิบสอง สอง ได้แปดสิบสี่ จบเลย ลบกันได้ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีศูนย์อยู่ก็ต้องดึงลงมา สี่สิบสอง อะไรได้ศูนย์ก็ สี่สิบสอง ศูนย์ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบบวกยี่สิบนะคะ อ่ะ ยังไม่หมด อีกหนึ่งตัวอย่าง หกสิบสองจุดห้า หาร ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ อันนี้เป็นบวกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตอบบวกอยู่แล้ว เนาะ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตัวหาร ตัวหารหรือว่าตัวที่อยู่ข้างหลัง เลื่อนหนึ่งจุด สองจุด เลื่อนสองครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเลื่อนสองครั้ง หนึ่งครั้งไม่พอ ไม่มีตัวเลขเหลือแล้ว ให้ใส่ศูนย์ แล้วก็เลื่อนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็เป็นหกพันยี่สิบ อ่า หกพันสองร้อยห้าสิบ หารกับห้านะคะ อ่ะ ไม่ต้องตั้งหารแล้วเนาะ คำตอบที่ได้คือ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ก็คือตั้งหารกันแล้วได้เท่านี้นะคะ อ่ะ ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ การหารทศนิยมเนาะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ มีอยู่สี่ข้อ สี่ข้อเองนะคะ สี่ข้อ ให้ตั้งหารด้วยนะ ให้ตั้งหารแล้วก็แสดงวิธีให้ครูด้วยนะคะ ก็คือ อ่า ให้ทำแบบนี้นะ ครูย้อน โอ้ ย้อนไกล <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้เขียนการแปลงลงมาก่อน การแปลงให้ตัวนี้ไม่เป็นจุดให้ลงมาแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ตั้งหารไว้ข้างๆด้วย ครูจะได้ดูว่านักเรียนตั้งหารเป็นนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนตอบเนาะ ไปด่วนจีเลย ข้ามมาเยอะ <laughs> อย่างนี้นะคะ แต่ว่าให้นักเรียนตั้งหารด้วยนะ หก สอง ห้า ศูนย์ หารห้า อย่างนี้ ให้ตั้งหารลงมาด้วยนะคะ ใบงานนี้นะคะ มีอยู่สี่ข้อนะคะ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ